ดีครับ ถ้าเราสะบัดข้อมือดีเปิดมือ ประมาณเนี่ยครับ มือขนานกับพื้นครับมือน้องคอนครับ เปิดมือระหว่างมือขนานกับพื้น หรือต่ำมากว่านิดนึง ถ้า เปิดหน้ามือครับ ใช้หน้า มือต้องตึงครับ มือตรงไม่งอครับ เวลาเปิดข้อมือครับ เดี๋ยวเผื่อจะทำคลิปไว้ด้วยเนาะให้เห็นภาพก็ บางทีบอกอาจจะ ไม่ ชัดเจน 100% เอาครับภู สวัสดีครับ ผมอยู่พานทองโอเคครับใกล้ๆกันครับ นี่ครับภู ตีติดครับ นี่ครับลูกที่ติดครับ อยู่ในสนามนะครับ คอสวางขึ้นมาใหม่ครับ สวยครับคอส10 เต็ม 10ลูกนี้ โอ้โห แทบจะจุ๊บแก่นเลยคอส มาราธอนมือหนึ่งประมาณ กี่บาทครับ มือหนึ่งมาราธอนแล้วแต่ยี่ห้อครับ เอ้ยแล้วแต่ไอ มาดูลูกน้องภูตีนก่อนครับ เดี๋ยวบอกครับ น้องภูยกมาลูกนี้สกิดออกครับ เปิดทางภูยังไม่เปลี่ยน ก็มาราธอนมี หลาย มีมาราธอน Y 2000ครับ ก็จะถูกหน่อยครับ ประมาณ 1,900 2,000ครับ มาราธอนทัวร์ M ก็ประมาณ 3,000 ทัวร์ S 3,000 ถ้า M Black ก็แพงหน่อยครับ M Black ก็จะประมาณ เกือบ 6,000 นะครับ ถ้าทัวร์ S ดีๆเกรด A ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทครับ แต่ถ้าเป็นมือสองก็หลักร้อยครับ ก็สามารถซื้อเอาได้ โอ้โหคอสตีไม่โดนครับคอส เสีย1แต้มในสนามครับ คะแนนตอนนี้เป็น 4-5 ครับ น้องภูตามมาติดๆครับ 4-5 แต้ม